ทำไมถึงอยาก เป็นหมอคะ
ผมเริ่มเริ่มจากคุณแม่เนี่ยครับ อ่าคอยเรียกว่าคอยพูดหรือว่าคอยแนะนำเราครับตั้งแต่ประมาณมสามมสี่อย่างเงี้ยว่าเป็นหมอไหมอะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่ได้บังคับนะครับเราคอยแนะนำอยู่ตลอดอะไรอย่างนี้ครับจนประมาณ ระหว่างนั้นผมก็ลังเลว่าจะเรียนอะไรดีอะไรเงี้ยครับจะพยายามศึกษาแล้วก็ตั้งใจเรียนอย่างเต็มที่เพื่อให้ออกมาเป็นแพทย์ที่ดี เท่าที่จะทำได้ครับ
หมายความว่าถ้าคุณทำได้แล้วอันเนี้ยทำได้แค่นี้แหละก็จะไม่พยายามต่อ
อ๋อ